สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดน ก็มาชมนกชมไม้กันอีกหนึ่งวันนะคะ อีก ชมนกชมไม้ชมน้องกระรอก นู่นนู่นนู่นนกตะขาบนะคะ นู่นนู่นอีกนู่นอีกตัวหนึ่งนะคะ นกตะขาบเขาเรียก Nötskrika อันนี้ก็นก Blåmes อันนู้นก็น้องกระรอก Blåmes นกน้อยเมืองหนาวนะคะ อันนี้ก็น้องกระรอกเมืองหนาว นกตะขาบ ไปแล้ว เอ๊ะ เสียงอะไรนะ เอ๊ะ เสียงอะไรนะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ สุดยอดนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเนาะ ที่นี่ Luleå สวีเดนนะคะ ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ วันนี้อากาศลบหกองศานะคะ เช้าเช้าลบสิบสามองศาค่ะ เริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ แดดออกเนาะ